นี่ครับ น่ากินนะ ก็ วันนี้คงจะตั้งกล้องกินแล้วฮะไม่ได้ถ่าย จะได้มองเห็นภาพนะ มาก อืมอืม อร่อย อืม สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ MrHotsiaA เที่ยวสะใจผมอยู่ที่ ร้านกะเพราสะใจสาขาสันติธรรมจังหวัดเชียงใหม่ครับ ร้านนี้ก็อยู่เยื้องวัดสันติธรรมนะครับ เปิดวันแรกวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมเปิดเวลา สิบโมงนะแต่ว่าก็ตอนนี้ประมาณสัก แปดเก้าโมงก็เตรียมเรียบร้อยหมดแล้วครับเดี๋ยวผมจะไป ชิมกะเพราร้านตัวเองนะครับกะเพราสะใจสาขา สันติธรรมเชียงใหม่ อ่าตรงนู้นเป็นนิ่มซี่เสงนะ สายมือตืดไปฮะ อันนี้วัดสันติธรรมฮะเข้าไปตรงนู้นนี่เป็นโรงแรมแปซิฟิกพู ก็ ไป วันนี้จะกิน signature ของทางร้านเลยครับก็คือกะเพราถาดหนึ่งคนหมูกรอบไข่ดาว พาชมร้านกันหน่อยข้างๆนี่เป็นชาพระนครนะครับก็ นี่ฮะของคุณอาตอนนี้วันนี้เขาปิดนะฮะ ก็ พร้อมหรือยังครับแนะนำนะครับจากนะครับนี่ นางบุญโฮมจำได้ไหม นี่ครับวันนี้มาช่วยงานนะช่วงเปิดตัวครับ นางนาลีสวัสดีครับนี่ฮะ อยู่อยู่ตรงนี้เลยครับอยู่ตรง คือการจัดร้านของผมเนี่ยเหมือนเดิมเลยด้านหน้าก็เป็นแบบสไตล์มีเรือใบใช่ไหมแล้วก็มีฮูดดูดควันมีเป็นป้ายไฟอยู่ด้านบน แล้วก็อาหารแนะนำครับราคาก็ตามนี้ครับกะเพราไก่ห้าสิบหมูสับหกสิบ มาม่าผัดกะเพราหกสิบนะครับ แล้วก็อันนี้ครับผมจะกินวันนี้ก็คือกะเพราถาดสะใจ หมูกรอบไข่ดาวนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นกะเพราหมูกรอบนะครับขายดีครับเพราหมูกรอบคะน้าหมูกรอบก็มีนะ แล้วก็ใครที่อยากจะกินแบบสองหน้าก็มีนะครับนี่เป็นกะเพราแบบ เป็นถาดยักษ์นะถาดใหญ่นะฮะผมจะเป็นถาดทองนะ นี่ครับตอนนี้ เดี๋ยวผมสั่งเอา กะเพราหนึ่งคนก็คือถาดถาดหนึ่งคนหมูกรอบไข่ดาวนี่ใครใครใครสั่งถาดใหญ่ๆจะเป็นอย่างนี้เลยฮะถาดสองสองหน้าสามหน้าจะเป็นแบบนี้เลย ครั้งที่ ครั้งที่ผมไปเที่ยวที่อินเดียนะที่สิกขิม ตอนนั้นเนี่ยปรากฏว่า ชาวบ้านน่ะเขาเอาถาดทองออกมา จากไอ้ตู้เก็บเขาแล้วก็มาเสิร์ฟ มี นมนมวัวมี หลายอย่างแล้วผมก็รู้สึกประทับใจมากว่าโอ้โหรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยกะเพราสะใจสาขาเชียงใหม่สาขาแรกเนี่ยที่เชียงใหม่เนี่ยผมก็เลยใช้เป็นถาดทองนะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูเมนูว่ามีอะไรบ้างที่นี่เราไม่ได้ขายเฉพาะกะเพรานะครับมีอย่างอื่นด้วยครับ ก็ตามนี้นะครับ กะเพราถาดสะใจหนึ่งคนหนึ่งร้อย อ่า แล้วก็สองหน้าร้อยแปดสิบสามหน้าสามหน้าสองร้อยห้าสิบครับเป็นถาดใหญ่เลยครับ ในในถาดหนึ่งคนสองคนสามคนก็จะมีแตงโมมี พริกเอ่อเป็นอย่างนี้ฮะนี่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  ก็หน้าตาแบบนี้ครับที่ผมสั่งไปฮะก็ถาดสะใจหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าสองก็จะมีสองหน้าสามก็สามหน้านะครับ ในการอาหารของร้านกะเพราสะใจสาขาเชียงใหม่ก็มี เมนูข้าวกะเพราต่างๆปั๊บปุ๊บปั๊บตามนี้ครับราคาก็ห้าสิบหกสิบนี่เองครับไม่แพงฮะ มีทะเลด้วยครับแล้วก็ อาหารอื่นๆที่ไม่ใช่กะเพราก็มีพวกใช้ซอสกะเพราสะใจทั้งหมดเลยฮะก็คือคะน้าหมูกรอบข้าวผัดผัดข้าวผัดต่างๆนะครับผัดพริกสดผัดพริกแกงผัดชาผัดเผ็ดอันนี้เพิ่มเข้ามานะ ก็เมื่อวานผมชิมดูหมดทั้งหมดแล้วอร่อยฮะอร่อยอร่อยนะครับ กะเพราไก่ก็หน้าตาประมาณนี้ครับห้าสิบบาทอย่าลืมเรื่องระดับความเผ็ดกันด้วยนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ ไม่ว่าจะสาขาไหนอันดับหนึ่งตลอดกาลคือหมูกรอบครับ โอ้โหน่ากินมากเลยครับ กลางๆ เออ อืมสุดยอด
โอ้ยอยากได้แมสเสื้อ แมวอะเป็นปลา
น้ำปลาพริกครับ ต้องสดใหม่ทุกวันไม่มีดำๆครับ
เขาไปอยู่
แล้วผมเป็นคนที่โรคจิตฮะเวลากิน
แม่แม่
ชอบตักน้ำปลาพริกมาราดไข่ดาวอย่างนี้
ตัวหนอกมันใหญ่ฮะนะ
คือเอาพริกกันมาราด น้ำปลาไม่เท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
มันเข้ามาได้ก็เลย
อืม นะ นี่ครับ น่ากินนะ ก็ วันนี้คงจะตั้งกล้องกินแล้วฮะไม่ได้ถ่าย จะได้มองเห็นภาพนะฮะ กินเลย กะเพราหมูกรอบ ถาดหนึ่งคนนะ แตงโม แตงกวา ไข่ดาวราดพริกเข้าไปกุนเชียงครับตัดหวานๆหน่อยหนึ่งหมูกรอบทำใหม่ทุกวัน นะประมาณนี้ครับ ขออนุญาตตั้งกล้องแล้วกันครับ นี่ดูนี่พอดีป่ะ
เอาไปวะ เดี๋ยวบอกอู้กับรวดมาฮับเจ้าก็ได้เพราะว่าอู้จะไปส่งไอ้
ให้เห็นนี่นะ
ส่งไอ้นั้นที่
ไม่ตรง
เซ็นทรัล ส่งดาริงเซ็นทรัล
โอเคครับ หม่ำเห็นชัดนะนี่ชัดนะ ก็ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งฮะที่ เราสำคัญ เปิด กะเพรา สาขาสาม จริงๆแล้วเนี่ย เป็นสาขาสี่นะ เพราะว่า สาขาหนึ่งก็คือตรง ผมเปิดที่สวนตุงละโคมสาขาสองสองก็เป็น ที่บ้านใหม่สาขาสามคือเซ็นทรัล นะแต่ว่าที่สวนตุงละโคมปิดไป ก็เลยที่นี่กลายกลายเป็นสาขาสามไม่นับสวนตุงละโคมนะตอนนั้นเปิดแบบไม่รู้เรื่องเลยครับบอกงงมาก อืมอืม อืม น่ากินครับ อืมอร่อย ข้าวหมูกรอบ แล้วเวลาเราเผ็ดปุ๊บเราก็ ใส่กินนี่ไปหน่อยครับ กินเชียง อืม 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 ฝรั่งเยอะนะฝรั่งคนต่างต่างประเทศอะผ่านเยอะแต่เขาคงไม่ชอบกินกะเพรา เกิดที่นี่ก็ไม่รู้ว่าจะ สำเร็จไม่สำเร็จอย่างไรนะครับก็ทำดีที่สุด ไม่สำเร็จแล้วก็ ก็ก็
รีพรุ่งนี้นี่เหรอ
ก็ไม่เป็นไร
เออใส่พรุ่งนี้เราก็ใส่ สอง
ไม่สำเร็จแล้วก็ ย้ายกลับเชียงราย
อ๋อ ใหญ่แล้วก็มีสองเลย
อืมอร่อย จะพูดถึงเรื่องกฎเหล็กของร้านกะเพรานะ มีอยู่สามข้อ หนึ่งก็คือ ไข่ดาวต้องร้อน สอง
อันข้าวหัวไก่เมื่อกี้นี่เชียงใหม่นี่
หนึ่งไข่ดาวร้อน
ยอชาวบ้าน
สองอะไรนะลืมนะน้ำพริก
เลี้ยงรายไม่เลี้ยงรายแรกมาเปิดร้านนะ จ๋า กะเพรา กะเพราสะใจรสชาติ
อ๋อสวัสดีเจ้า
นี่ครับ
เดี๋ยวฟ้าลูกค้ามาแล้วหนึ่ง
บอกเขาดูว่าคันนี้มาเดียวเที่ยง
เนี่ยเราเจอเพื่อนเนี่ยพอเพื่อนมาเนี่ย
ครับผม
เพื่อนมาเนี่ยนี่พี่แดง
เอาเพื่อนคุณอาเพื่อนคุณอา
เนี่ยให้กันเนี่ยนี่พี่วานนี่พี่แมวนี่พี่แดง
อ๋อ
ตอนแรกให้กินอย่างนี้แหละ
อืม
โอ้อร่อยนี่คุณทำเองเหรอ
ครับ
เดี๋ยวเนี่ยหมูกรอบจะเหมาะเนี่ย
เหมาะครับอันนี้เป็นถาดหนึ่งคนนะดิถาดหนึ่งคน
หลักสามสาขาที่ไหน
เอ้ย
เชียงรายสองเจ้า
อืม
เชียงราย
ค่ะ
ครับ
เชียงรายตรงไหนอ่ะ
เชียงรายมีในเซ็นทรัลเจ้าเซ็นทรัล
อ๋ออยู่ในเซ็นทรัลแก คิดยังไงมาเชียงใหม่น่ะ
อืม
มาเปิดนี่บอกอ่ะเนาะ
อยากลองดู
อยากขยอยากขยาย
ซื้อรถเลยนะซื้อรถยังไง
ร้าน เออ
เราอิ่มแล้ววันนี้
ไปคนหลง
ได้ไปไปส่งเหรอ
ไปคุณเอาไปได้คุณไป
เอาทะเล
ตัวมาแม่เด็กไว้ไหน
แม่
เป็นกล่องไม่กล่องเท่าไหร่
นะครับ
ไปเลี้ยงงานเลี้ยงอะไรเนี่ยกล่องเท่าไหร่อ่ะ ที่พิเศษ
ห้าสิบบาทนะนี่
ถ้าลดได้หรอ
ได้ครับได้
น้องหมูเดียวอ่ะเนาะ
ครับผมกันเองกันเอง
หมูเดียว
ครับ
หมูเดียวกับมันต้อง
แม่แม่หมูกรอบป่ะเนี่ย
ทำหมูกรอบว่าเดี๋ยว
นาลีคุณอาเขาบอกว่าถ้าเป็นเพื่อนเข้ามาไม่ต้องเก็บตังค์แล้วเนี่ยเดี๋ยว ป้าแมวป้าแมวด้วยไง
แดงมีใครนะ
นี่ท่านนี้ด้วยเอาเงินคืนด้วย
ใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ
ประเดิมเดียว
มาเดินไปแล้วโอเคไม่เป็นไร
ยี่สิบบาทประเดิม
ใคร
หมูยอเชียงไฮ้
ใครใครให้พี่เงิน
เขาว่าเขาว่านี่วันไหนที่ขายกะเพรานี่ข้าว
แม่เขาลงต้องเอาเงินก่อน
มาเดินมาเดินครับ
อืมดูพะเยา
เยาพะเยาเชียงรายเนี่ย
โอ้น่ากินเนาะ
อ่ะ
แถวที่
แรก ไปข้าบ้าน
ที่เชียงใหม่เนี่ยผมยังหาหมูยอแบบหัวใจอย่างนี้ไม่เจอครับ
เขาไม่มีไม่หัวใจ
ครับ
เจ้าชอบซื้อบอกโอ้เอาอย่างมาฝาก
เนี่ยคุณเชียง
เดิมไปแล้วที่
เนี่ยเจ้าชอบอันเนี้ยอย่างเหรอ
นี่ครับผมแนะนำอย่างนี้ฮะอันนี้คือ
หลวดเฮียหลวดเฮียปีดเฮียไปกรุงเทพ
เป็นเป็นแบบ
งูดีกว่า
เป็นถาดหนึ่งคน
อันหนึ่งร้อยบาท
ครับหนึ่งร้อยบาท แต่ว่าถ้าเป็นกระเพราไก่เราก็เริ่มห้าสิบบาท
นี่ร้อยคะแนน
อันนี้เป็นหมูกรอบหมูยออ่าแล้วมีกุนเชียงเหรอ
ครับ
เขาเขาบอกเขาได้น้ำมันเขาเขาหลีกเลี่ยงน้ำมันอ่ะ
อืม
ทำไงดีอ่ะ
นั่นนี่
หลีกเลี่ยงน้ำมันอ่ะบางคนอยากนึ่งก็นึ่งอ่ะเนาะ
ไปปูกันหน่อย
อืม
ไปปูกันหน่อยว่าบ้านจะไปไหนเดียวนะ
เออ จะหลีกเลี่ยงก็หลีกเลี่ยง
ไปกาด
เลี่ยงน้ำมันกินอะไรดีถ้าเขาไม่กินน้ำมันไม่อยากเลี่ยงน้ำไม่ใส่น้ำมันอ่ะ
อยากได้น้ำมันได้แบบเพิ่งกินอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่ไม่ใส่น้ำมันก็ได้
ไม่ต้องใส่ก็ได้
นะอ๋อ
อืมครับ
แต่แบบเพิ่งไหม้นะดำๆไม่เอานะ
ไม่
อืม
เป็นหมูกรอบเหรอคะ
ต้องเอา
ไอ้ร้านเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้แม่เลี้ยงเนี่ยมันกินย่อย ย่อยจะตายเนี่ยย่อยที่สุดอ่ะ
<laughs> อืม
เออแล้วแล้วแล้วข้าวหอมจะเปิดเลยนะ
เดี๋ยวสุขภาพเรา
ต้องกินแห้งๆฮะ
ข้าวหอมจะเปิดหรือเจ๊กะ ข้าวหอมมาเจ๊กะ
ก็พอ
เออข้าวหอมแล้วก็มาเรียนที่เปิดอ่ะ
อืม
หมูผัดไม่ใส่น้ำมัน
เมื่อก่อนเขาทำอาหารตามสั่งขายตรงเนี้ยขายดีดี
อืม ครับ เดี๋ยวครับ
เนี่ยที่วันเนี่ย
นี่ครับ
ขายดีขนาด
ผู้มาอุปการะคุณ <laughs> ถ่ายถ่ายคลิปไปด้วยครับ
ตลาด อ๋อ
โปรโมทโปรโมท
อ๋ออืม
เดี๋ยวก่อนจะพาลุงมากินหน้าก่อนเจ้า
เออปลาลุงมากินอ่ะ
หน้าก่อน
อืม
วันนี้อิ่มแล้วเนี่ยจะไปกาด ต้องหาผลไม้
เออจะมาก็ตอนอ่ะ
ต้องหาผลไม้
เนี่ยจะแม่ไม่ได้ซื้อกินหมดละ
มันนี่กินอะไรที่ไม่ค่อยมันดีหมูกรอบก็มันก็กินไม่มัน
ของมัน ก็ชอบนะก็ชอบ
แต่เราต้มนะ
เวลาพัดแบบมันมันก็จบเนาะ
ครับเราต้มแล้วก็มันน้ำมันก็ออกไปส่วนหนึ่งไง บางคนเขาไปไปอบเลยอะไรเอ่ยมันมันก็มันเหลือเยอะ
ว่าเนื้อสับไหมคะ
เอาเนื้อสับไหมครับเหนียวไหมล่ะกะลี
สับก็ไม่เหนียว
เราก็ไม่อร่อย
แต่หมูกรอบเฮ้ยอร่อยนะเอาเลือก
อร่อยเพราะมันแห้งแม่พยายามซื้ออย่าให้มัน
เลือก เลือกเอามันน้อยๆหน่อยอืมอย่างนั้นแล้วกัน
ที่มาทำ เออแล้วจะไปซื้อที่ไหนอะเจ้า
ทำเองครับอ๋อ
ไม่ใช่ซื้อหมูอะซื้อที่ไหนหรือซื้อที่ไหน
นี่ซื้อมาจากเชียงใหม่
เอาจากเชียงรายมาค่ะ
เออ
อืมเชียงราย
ถ้าสั่งคุณได้ก็ดี มันมันไม่ยังไม่มันเลยเงี้ยถ้าซื้อเชียงใหม่มันต้องมัน
ที่เชียงรายเราซื้อมานานแล้วแล้วเราเลือกเลือกได้
นานแล้วเออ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 เอาอันเอาอันมา
ครับ นี่ผมก็ขนมาจากเชียงรายแล้วก็มาทำที่นี่
อืม เนี่ยมันมันแห้งดี
ครับ
อืม
ที่นี่ยัง
ฮะ แล้วก็สักการมันได้มันมันอิ่มอยู่
อ้าว
เดี๋ยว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 ฟังแม่เดี๋ยว
มีมีไม่มันก็มีค่ะ มีแบบเนื้อเยอะๆก็มีจ้ะ
ถ้าบ้านนี้สั่งนะบ้านเนี่ย
นี่ครับ
เขาอ่ะ
มือ
สาว เอาทำเอาสาว
เพื่อนของคุณอาก็เป็น เพื่อนคุณอาที่บ้านอยู่แถวนี้ครับเข้ามาอุดหนุนกันนะขอบคุณมากเลยครับ คุณอาที่เป็นเจ้าของที่ที่ผมเช่าอยู่นะครับ
ไม่แบบแบบไม่ พรุ่งนี้จะทำแบบที่ไม่ทอดจะอบ
อืม
ก็ไปต้มแบบแยกเขาเสียแล้ว ก็ใจขายหมูหรอ เอาหมูมาเล่นอ่ะ
เออ
แตกเนาะ
เออ
เอาหมูไปได้แต่ว่าเรา
อร่อย
เดี๋ยวที่จะแพงนะพี่กินอ่ะ
อืม อืม อืม
แห้ง
ถือว่า
แห้ง
กินไปคุยไปครับกับคลิปเปิดร้านใหม่
หอมดาวทอดกรอบแบบ
ไม่มีพิธีรีตอง ไม่คาดหวัง ทำเพื่อความสุข เมื่อกี้กฎเหล็กสามข้อ ผมก็ลืมแล้ว หนึ่ง ไข่ดาว จะต้องสุก แล้วก็สุกใหม่ๆไม่ใช่สุกไข่ดาวทอดร้อนๆทุกฟองจานต่อจานไม่ทอดเก็บไว้ คือว่า เวลาผมไปกินที่อื่นนะปรากฏว่า ถ้าเกิดเขามีไข่ดาวทอดไปก่อนเนี่ย ผมพลาดไปลืมดูเนี่ยกินไข่ดาวเย็นมันไม่ค่อยอร่อย ผมก็บางครั้งก็สั่งไข่เจียวบ้างอะไรบ้างไข่ดาวก็เลยต้อง ทอดใหม่ร้อนๆถ้าเย็นๆแล้วก็เอาให้แมวนะ ไข่ดาวทอดใหม่ร้อนๆแล้วก็ ข้อที่สองนะครับ
ห้องน้ำตรงนี้ไหม
ที่สองนะครับน้ำพริกน้ำปลา ผมนี่เป็นโรคจิตอย่างหนึ่งนะเข้าไปที่สาขาเซ็นทรัลและบ้านใหม่ผมจะดูน้ำปลาพริกตลอด จะต้องสดใหม่น้ำปลาไม่ดำนะ แล้วผมก็คนที่กินกะเพราคนหนึ่งผมก็จะเอาพริกราดอย่างนี้แล้วผมก็กินไง นะ แล้วก็ ข้อที่สามน้ำซุปต้องร้อนเสิร์ฟไม่อั้นไม่หมด ต้องร้อนร้อนครับน้ำพริก เอ้ยน้ำน้ำซุป พอดีมีแขกมาก็แบ่ง แบ่งประสาทรับรู้ไปแบ่งเรื่องครับ อืมต่อครับ สาขาที่ เชียงรายนะ จะมีมีหมูก็เอ้ยมีกากหมูด้วยแต่ที่นี่ไม่มีนะครับไม่มีกากหมู อืม เราเผ็ดปุ๊บก็ถึงนี่ครับ เอาไปเพิ่ม อืม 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 เสร็จแล้วครับ ก็ ส่วนเหล็กหนึ่ง ไข่ดาวร้อน สอง น้ำปลาพริกใหม่สามน้ำซุป ร้อนแล้วเติมได้เรื่อยๆนะ อ่ารถเริ่มเงียบแล้ว ตรงนี้จะเป็นถนนแล้วก็รถเขาผ่านไปผ่านมา ทำให้เสียงมันบึ้งๆหน่อยนะฮะ อร่อยครับ นะประมาณนี้นะครับขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามนะ ใครอยู่เชียงใหม่มาได้เลยครับผมจะอยู่ที่นี่ สักสองวันช่วงเปิดยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยยี่สิบสี่ก็อยู่อีกครึ่งวันนะฮะ พบกันครับ ขอบคุณครับ
เอาไม่เผ็ดเหรอคะ
อ๋อ เป็ดกลางเป็ดกลาง
กลาง อันอันไหนนะไม่ใส่